วันสงกรานต์นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อรดน้ำผู้สูงอายุ ขอพร ขอความเป็นสิริมงคล
จิตอาสาฉือจี้ ยังได้ร่วมกันเดินเข้าสู่ชุมชน เพื่อรดน้ำดำหัว ขอพรจากผู้สูงอายุ สืบสานประเพณีอันงดงามของไทย
ขอรดน้ำผู้สูงอายุเพื่อสืบสานประเพณีไทย เพื่อเด็กรุ่นหลังจะได้เอาเยี่ยงอย่างเราต่อไปวันข้างหน้า
ต้นพิธีด้วยการล้างเท้าแทนคำขอบคุณ ตามด้วยการถวายชาที่เต็มไปด้วยความเคารพ
ได้ให้ลูกๆแบบว่า มาขอพรมาขอขมาท่านได้มีโอกาสที่มาล้างเท้า กราบเท้าก็ถือว่าเป็นมงคลที่สุดของลูกเราครับ
รักเขามากเลย รักเขามาก รักเขามากเป็นคนลูกที่ดูแลแม่ดีจริงๆอ่ะ
人，我们关怀老人啊，然后我们又有小孩子，我们又教导小孩子啊，让小孩子有感恩的心。我想在我们这种大社会里面，有一颗感恩的心是最重要的。
แม่ วันนี้มาสนุกไหมสงกรานต์ผู้สูงอายุ ดีใจไหม
สนุกสนุก
อ่า แล้วก็
ปลื้มใจมาก
อ่าหนูขอบคุณแม่มากนะที่เลี้ยงมาขอบคุณมาก
อ้าวขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ครับครับเช่นกันนะครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
เพื่อก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งความเมตตา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง ในการแสดงความรัก ความเคารพ และการตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยหัวใจ